เมืองเกาะเกร็ดเขี้ยวหนึ่ง สวยเทพเลยนะครับ อันนี้กระถาง ที่หนึ่ง เมืองเกาะเกร็ดเขี้ยวสองนะครับ ก็ด่างสวยงามครับ ส่วนอันนี้นี่ เมืองเกาะเกร็ดเขี้ยวสามยังไม่งอกนะครับ สามต้นสวยๆนี้นะครับ มีที่มาอย่างไร ไปลองชมกันครับกับรังบอนคอนหวันครับ สวัสดีครับรังบอนคอนหวันนะครับ เพื่อนๆจำเขี้ยวเมืองเกาะเกร็ด ที่ผม ได้ผ่าแงะเขี้ยวออกมาแล้วก็ นำมาชำปลูกไว้บน หินภูเขาไฟได้ไหมครับ ได้ลงคลิป ตอนที่ ขุดเจอหัว เมืองเกาะเกร็ดที่ใหญ่ๆมากเลยนะครับ แล้วผมก็ได้แงะเขี้ยว ออกมาปลูกนะครับ นำมาอบไว้ ด้วยหินภูเขาไฟนะครับ3ชิ้น ตั้งแต่วันที่30เดือน5เนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับวันที่15เดือน6แล้วนะครับ พบว่า เขางอกขึ้นมาแล้วนะครับ ด่างออกมาด้วยนะครับในต้นนี้นะครับเดี๋ยวเรา จะ นำไปปลูกกันครับ เรามาชม กัน ชัดๆนะครับว่านี่ครับ รากเขายาว ออกมาจาก ชิ้นเขี้ยวนะครับทั้งสองต้น1 2 3ต้นที่3นี่ยัง ไม่โผล่ออกมานะครับ1กับ2นี่ ผมจะ แยกนำไปปลูก ลงดินนะครับในกระถาง เพราะว่าเขาต้องการสารอาหารแล้วนะครับ สองต้นนี้ จะแยกนำไปปลูกก่อนส่วนอีกชิ้นหนึ่งนี่จะเก็บไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ รอให้เขางอกขึ้นมาอีกสักนิดหน่อยก่อนครับ เรามาดูนะครับ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ ลากยาวเลยครับ สองต้นนี้จะนำไปปลูกก่อนนะครับ เพราะว่าเขาต้องการสารอาหารเพิ่มแล้ว จริงๆต้นนี้นี่ก็ปลูกได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรออีกสักนิดดีกว่า เดี๋ยวเราไปปลูกสองต้นนี้กันครับ เราก็เตรียมกระถางไว้นะครับ มันเกาะเกล็ดเขี้ยว ปลูกปกติธรรมดาเลยครับ กิ่งออกด้วยนะครับ ถ้าเจอกิ่งก็หยิบออกก่อน จัดวางรากดีๆนะครับ ปลูกให้โผล่มาเล็กน้อยอย่างเดิมนี่แหละนะครับ ต้นก็ปลูกไปเลยเหมือนกันนะครับ จัดรากสักเล็กน้อย เท่านี้แหละครับ แล้วเราก็เอาไปรดน้ำแล้วก็เข้าตู้อบต่อไปนะครับ ฝากติดตาม YouTube Channel รังบอนคอนหวันนะครับ จะนำเรื่องราวเทคนิคการเลี้ยงบอนสี เคล็ดลับแล้วก็ วิธีการเลี้ยงบอนสีให้สวยงามตามแบบฉบับรังบอนคอนหวันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook รังบอนคอนหวัน จะมีบอนสีคัดเกรดนะครับ แบ่งลงจำหน่ายทางช่องทางเพจ Facebook อย่าลืมเข้าไปติดตามสนับสนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ